คุณร้องเพลงได้ไหมคะ
ผมเป็นนักร้องครับ
ขอสักหนึ่งบทเพลงค่ะ คิดอยู่เหรอคะ ฉันว่าใช่ กูไม่ต้องเปิดแฟ้มด้วย กูมีหลายเรื่องนะ ที่เอาถูกับใครเขาไปทั่วนะ <laughs> ไม่ต้องเปิดมันออกมาให้มันอั้นอยู่ในนั้นแหละ สวัสดีค่ะ อยู่อีกแล้วนะคะกับปลดท้อปลอดเชื้อนะคะ ยังอยู่นะคะ ยังไม่มีการปลิวแต่อย่างใดสปอนเซอร์เราไม่งอแล้วนะคะ เพราะว่า EP นี้นะคะ ครีมทาเข่านะคะ ตาหมาโยคะนะคะ ใครที่กระตุ่มด้าน หัวเข่าด้าน ข้อศอกด้านใช้ได้ แต่บุคลากรบางคนนะคะที่หน้าด้านใช้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้รีวิวไม่แพงนะคะ แต่ว่าเสี่ยงหน่อยนะคะ ไม่เป็นก็คุกมีอยู่สองแบบนะคะสปอนเซอร์ถ้าสมมติอันนี้ทำให้ดู ถ้าจะเข้ามันจะเป็นช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการนี้อยู่นะคะ เพราะว่าสปอนเซอร์ก็น่าจะมาเร็วๆนี้ พูดหลายรอบแล้วอย่าให้ขึ้นนะคะ โอเคหนึ่งนะจำไว้นะว่าช่วงแล้วหนึ่งไปแขกรับเชิญแล้วเราก็จะพูดไปถึงแขกรับเชิญเดี๋ยวกลับมาใหม่ช่วงที่2มี3ช่วง นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะตัวเอง
42ครับ ลูกผมเขาชอบคุณมากเลยครับ
มีเมียแล้วเหรอคะเนี่ย
<laughs> อยู่บ้านครับ อยู่กับลูก
เอ้ย แล้วอย่างช่วงมีเมียเราได้มีการชักวงชักไหมคะ หรือว่าก็ปกติ
ก็มีบ้างครับ มันอัดอั้นครับ ช่วงนี้มันเครียดสถานการณ์มันเครียดๆก็ต้องมีบ้างครับ
อย่างแบบเราพอทราบเป็นแบบความรู้ให้กับเยาวชนได้ไหมคะ เราชักว่าวละวันละประมาณกี่รอบคะ
พอได้กินข้าวก็ต้องหลังเลยครับ
อ๋อ วางช้อนไหมคะ หรือว่าชักไปด้วยเก็บจานไปด้วย
เก็บไปด้วยครับ จะต้องมีเช็ดมือนิดนึงครับมีเช็ดมือเข้า
อ๋อเสียวครับเสียวครับนะคะโอเคเหมือนกันคอเสียวนะคะ ตอนนี้เป็นคนในวงการเป็นยูทูบเบอร์นักร้องหรือนักแสดงคะ
โอ้ยผมเคยเจอคุณด้วยนะคุณเอม
อย่าให้รู้ว่า
ไม่ได้สิไม่ได้สิ
คุณร้องเพลงได้ไหมคะ
ผมเป็นนักร้องครับ
ขอสักหนึ่งบทเพลงค่ะ
โอ้ยผมไม่ค่อยฟังเสียงครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบทกลอนมากกว่า
บทกลอนค่ะ คิดอยู่เหรอคะ
คุณก็รู้เลยสิคุณเอม
กลอนได้ไหมกลอนได้ข่าวว่าคุณเนี่ยคือลูกชายสุนทรภู่ตัวจริง
คุณคือคนสวยที่สุดในมือถือ
ไอ้หน้าหยุดท่องเถอะไอ้อันนี้คือต่อให้คุณมากเลยนะคะ รู้ไหมว่า คือ ฉันว่าใช่กูไม่ต้องเปิดแฟ้มด้วย
คิดว่าเป็นใครครับ
ดาราสาวเราใช้คำว่าดาราสาวไม่ต้องครับครับกระเทยมันรู้ครับเสียงกระเทยมันออกดูจากตาเนื้อเนี่ยหนักไม่น่าจะถึง40ขำตัวโยกเลยกูมีหลายเรื่องนะที่เอาถูกับใครเขาไปทั่วนะ <laughs> ไม่ต้องเปิดมันออกมาให้มันอั้นอยู่ในนั้นแหละอันแรกคือจตุจักรขายเสื้อผ้า
จะรู้จักนี่ผมไปมีร้านอยู่ที่นั่นครับ
ธงชัยประสงค์สันตินามสกุลจริงๆคือทองกันทมไม่ต้องขำค่ะมันจะโป๊ะ <laughs> อาจจะโกหกทั้งหมดแต่เรื่องชักทั้งวันจริง
เนี่ยแล้วกูอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วกูอยู่อย่างเงี้ยกูก็เขินไหมอีดอก แล้วให้กูไปเป็นคนอื่นอ่ะให้กูอยู่ยังไง มองเขาจากโลกอังคารเขายังรู้เลยค่ะว่ากูเป็นใครค่ะ
กูยังถ่ายไม่จบ
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบ
โอ้ย อึดอัดว่ะ กูอะรายการนี้ติดต่อมากูจะโทรหามึงว่าเออเอมเป็นยังไงวะรายการมึงอะกูเกือบแล้ว
ขอต้อนรับคุณปิงปองค่ะ
อ้าว มันโมโห เอามากั้นทำไมกระจกใสบางๆอีหล่ะมองจากพระอาทิตย์ก็รู้ว่ากูค่ะ แล้วกูใส่กางเกงสีส้มคนกดไลค์กูคนแรกเอมค่ะ
อ่ะอันมึงรายการนี้ห้ามโกหก
ไม่โกหก
จริงหรือไม่ช่วงโควิดคุณไม่ได้ไปซื้อผู้ชายนอกจากวิดีโอคอลชักแข่งกัน
สายวิดีโอคอลชัก
เออ
คือมันจะต้องเสีย TrueMoney
อ่า
คือต้องเสียเงินเสียทองโอนให้กูคือเป็นสายไม่ซื้อไงแต่กูเนี่ยจะเน้นแบบลูกค้าเก่า
อ่า อ่า ตะล่อม
ก็คือแบบไอพี่หมีหมีที่เคยแบบดีลอะไรอย่างเงี้ยสมัยตอนเป็นแม่ค้าแม่ขายอย่างเงี้ย
<laughs>
พอเราไม่มีการงานทำนานๆอย่างเงี้ยกูก็เริ่มเหงาว้าเว่ผัวก็ไม่มีกูแล้วต้องรื้อแบบโปรแกรมแบบคนอ้วนอย่างเงี้ยแบบเอ้ยคนนี้เคยคุยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พี่ตำรวจเขาเคอร์ฟิว 2 ทุ่มพี่ตำรวจทักกูมาตอนทุ่มครึ่ง
คือไม่ทัน
ไม่ทัน
ก็ได้แต่
ก็ได้แต่ตก
<laughs>
แล้วบรรยายแบบอีดอกเหมือนห้องห้าเหลี่ยมอ่ะ
อย่างเช่นสมมติยังไงมันต้องแบบไม่เห็นหน้าใช่ไหม
ดีครับ กูว่าดีครับพี่
อ่า อ่า
คิดถึงจังอยากนอนให้พี่กินทั้งตัวเลยอย่างเงี้ย
ว้าย
มึงเข้าใจไหมคือผู้ชายอะเขาเห็นกูอะถ้าเป็นคนแบบชอบแบบหมูกระทะอะ
อ่า
เขากินแบบ อันนี้คือมันจุ๋ยคืออันนี้คือแบบ
<laughs>
นมเนี่ยคือแบบเหมือนตับหวานอะ แล้วไอ้ตรงเหนียงอย่างเงี้ยที่คนอื่นเขามองว่าเป็นของอย่างเงี้ยของเหลวๆอย่างเงี้ย
เออเขาชอบไหม
โอ้โหอีดอกตดเป็นเบคอนอะ
ส่วนไหนของร่างกายที่คิดว่าผู้ชายเห็นแล้วหิวที่สุด
ส่วนของขาหนีบตอนนี้คือกูอะลดน้ำตาใช่ไหมจักแร้กูก็ยังดำแต่ก็มันก็ขาวขึ้นกว่าเดิม
เออ เออ
คือเขารู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังไม่ exotic พอแต่ไอ้ส่วนขาหนีบเนี่ย10 ปีดำยังไง10 ปีนี้ดำกว่าเดิม คือมันสี
เนี่ยเขาบอกว่า taste ของมึงจริงๆอ่ะคือไม่ใช่ไอ้หนุ่มตี แต่จะเป็นช่างไฟกรุบ
มึงเข้าใจไหมว่าไอ้ตีหรือไอ้หล่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะมึงดูอ่ะยืนยืนยืน เรากินยากอ่ะ อย่างนี้นะผี
<laughs> ถ้าให้เลือกจะกินส่วนไหนก่อน
กูบอกเลยนะผีอ่ะจะมีจุดยานทวาร
อ่า
คือเป็นจุดที่ลี้ลับ จุดของเขาเนี่ยคือยอดนมยอดนมนะผีเนี่ยจะเป็นจุดลุกเล้า
<laughs> มึงเราแข่งแล้วว่า
แข็งกูบอกแล้ว
<laughs> ตอนเป็นแม่ค้าประสบการณ์แปลกที่สุดที่กูรู้สึกว่าอีจริงเหรออย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีอันเนี้ยกูเคยแบบพูดหลายครั้ง
เออ
ตอนนั้นนะกูนั่งอยู่กับไผ่ไก่แล้วก็มีเพื่อนกูหลายคนมากนั่งแบบเต็มเลยอะแล้วกูก็แบบปากดีอะเนาะกูก็ด่าคนนู้นด่าคนนี้แบบเธอที่มากับผัวอีผัวชั่วแกทำฉันท้องก็คือกูด่าคนไปทั่ว
เออ อ่า
เพื่อนก็เยอะแล้วก็เชียร์มันกูก็เลยบอกผู้หญิงคนนึงอะเดินอะผูกผ้าแบบที่คาดผม
อ่าอ่าอ่า
เขาใส่ที่คาดผมแล้วสมัยนั้นมันจะคิดแบบไอ้เหล็กดัดๆอย่างเงี้ย
อ่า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 เป็นโบ
และ ผ้าจะเป็นสีสีกูก็เลยแบบดูได้นะคะผู้หญิงที่เอาผ้าอนามัยไว้บนหัว
อ่าเล่นเล่น
เล่นๆแบบแซวๆสักพักผู้ชายเดินมาผ้าอนามัยอะไร
อ่าอ่า จะต่อยเหรอ
โอ้เหมือนแบบเหมือนเซนเริ่มแบบอุ้ยเอามีของจริง
เออ
มีของจริงเหรอวะอย่างเงี้ยกูก็ผ้าอนามัยน่ารักค่ะกูพูดไปเรื่อยเลย
<laughs>
เขาก็ย้ำกูผ้าอนามัยอะไรปากไม่ดี เหมือนจะต่อยอ่ะกูจะหันมาหาเพื่อนแบบว่ามึงกูจะเพื่อนกูอ่ะกลับไปแขวนเสื้อคนนึงเดินไปซื้อยำกูหาใครพึ่งใครไม่ได้เลยจะโดนต่อย
เออ อยากรู้มุมมองเกี่ยวกับการแต่งตัว
ทำไมอ่ะก็แต่งไปเลย
เชิด
อ่ะน้าผีมองน้าผีถ้ายังไงมันก็ยังไงมันก็
<laughs>
พี่คะพี่คะหนูจะอ๋อ
เออเขาแข่งกันทั้งห้องแล้วตอนเนี้ย
พูดเลยนะ เหี้ยแล้วอายด้วยอ่ะทิ้งรอยไอ้น้ำให้กูอายด้วยอี
<laughs> ไม่อยากให้มึงฝากบอกคนอวบที่ไม่กล้าแต่งตัว
แต่กูรู้สึกว่าเด็กๆสมัยเนี้ยที่แบบเป็นสาวอวบเดี๋ยวนี้ก็คือแซ่บหมดกูแบบโหเด็กๆสมัยนี้แบบอวบขนาดนี้ก็ใส่เสื้อแบบเอวลอยแบบ
เสื้อหมาเสื้อหมา
อ๋อใส่เสื้อหมาแบบแต่งตัวแบบ freedom แล้วอะกูก็รู้สึกว่าเออเด็กมันแบบมัน
เออ
self ในตัวเองมากขึ้นเนาะเด็กสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆมันเป็นคำถามที่กูต้องถามแต่กูไม่ถามอันนี้เขาฝากถามมา
โอ้ยพี่ผี
มีแฟนหรือยังตอนนี้
เอาจากไหนมามีผัว
เอาไม่มีเลยเหรอ
ในชีวิตเกิดมา32 ปีทุกรูทุกแง่งในร่างกายก็คือผ่านอวัยวะเพศมาหมดแล้วแต่ไม่เคยมีผัว
ให้เลือกระหว่างแซบไปทั่วกับมีผัวคนเดียวเลือกอะไร
กูตอบไม่ได้อีเอมเพราะกูแบบไม่เหมือนมึงที่แบบ
ถ้ากูเลือกได้กูเลือกแซบไปทั่ว
เอาเหรอ แต่เพราะว่ามึงผ่านการมีผัวแล้วไงคือมึงมีผัวเป็นสารนะแล้วทีเนี้ยมึงก็อาจจะมีช่วงที่แบบผัวก็กลายเป็นเพื่อนไปแล้วมันเป็นเพื่อนรู้ใจไปแล้วไงแต่กูอ่ะกูงงอ่ะกูตอบใครไม่ได้เพราะว่ากูไม่เคยมีผัวเป็นแก่นสาร
ถ้ามีคนจะเข้ามาจีบ3ข้อที่มึงต้องการ
ไม่ใช่ดาราแล้วเขาไฮโซหรือเปล่าถ้าเขาไฮโซโอเค
ไข่ขนมเปี๊ยะได้ไหม
คือถ้าเป็นดาราเฉยๆอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่ทางของดาราแต่ถ้าเป็นไฮโซปุ๊บ
ได้
ได้
อย่างเราเป็นคนแบบเขาเรียกว่าไงตลกอย่างเงี้ยชอบผู้ชายตลกตลกเหมือนกันไหม
ไม่ชอบคนที่พูดน้อยแต่ทำหนักๆอังกอร์
<laughs> มึง
ก็ได้
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยเทปนี้อะไรก็ไม่รู้พี่ดอก พี่ดอกไม่มีจะถามเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้อะไรจากมึงแน่ๆ
ไม่ได้อะไรหรอก
แล้วยิ่งมาอยู่ด้วยกันยิ่งไม่ได้อะไรเลยทีมงานบอกว่ามึงไปหาความหมายเกี่ยวกับราชบุรีมา
ก็กูอ่ะจะต้องแบบคุยอีขันไอ้ม่าน ม่านน้ำอะไรของมึงเนี้ย
อ่ะสมมุติว่ามาไหนยังปิดอยู่มึงจะอำอะไรกูอ่ะ
ก็กูคงจะแบบวัวลาน กูแบบอยากเป็นสาวลัดลีที่แบบ
อยากไปวัวลาน
กู อยากไปวัวลานมากให้เลือกเมกา
อ่า
กับวัวลาน
อ่า
วัวลานค่ะ
<laughs>
คือ Land is of freedom
เดี๋ยวถ้าทุกอย่างเปิดเดี๋ยวทำเอ็มปองตะลุยวัวลาน มึงเขาเป็นคนที่อยากไปวัวลานมากแต่เป็นเพราะเขาผิดที่เขาเป็นคนกรุงเทพเขาก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าไปอังกะลุงกับเราเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปเรียกกูว่าแม่
แม่เอมแม่ขา
<laughs> สิ่งที่มึงต้องเอาไปยาทาปากนกกระจอก อมจนเปื่อยกูบอก เฮ้ยพี่พอแล้ว มันจะระแวง
เตรียมไม้ตีแมงวันไปไหมแบบเนี้ย
ไม่สวยไม่สวยคือสวยอยากถามเป็นคำถามจากทางรายการ นี่อะไรกันมา โบราณจริง
มา
เกินเถอะพอแล้วพี่หนูกลับบ้านเถอะ <laughs> อันสุดท้ายให้ฝากให้กำลังใจผู้ป่วยโควิดหน่อยตอนนี้ที่อยากไปวัวลาน
แม่ต้องรอดเรายังต้องไปเจออะไรอีกเยอะไม่ใช่แค่อเมริกา วัวลาน
<laughs> ให้เป็นบอกฝากผลงานที่อยากไปวัวลาน
หนูบอกเลย
<laughs>
ทุกวันนี้ถ้าถามให้ว่าหนูอยากฉีดอะไร ไฟเซอร์กะลัมเมอร์บอกเจปเปอร์ซาลาเบอร์ ไม่ค่ะ
อยากฉีดอะไร
วัคซีนหูดหงอนไก่ค่ะ
<laughs>
เพื่อที่จะบำรุงรูตูด ให้สวยงามเพื่อรอวันที่ประเทศมันเปิด
แล้วเราก็จะไป
หัวลานค่ะ
<laughs> เจอกันใหม่ EP หน้าที่วัวลานค่ะ
เย้
<laughs>